อ้าว สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับร้าน hathaifishing Sukhumvit แปดสิบห้า นะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงรายการตามหา rare item กับร้าน hathaifishing นะคะ ลูกค้าหลายคนถามมันเข้ามาเยอะมากเลยว่า พี่ทำไมไม่ลงคัน bait สักทีนะ พวกแนวคัน bait ตีเหยื่อปลอมทั้งหลายนะ โอ้ช่วงนี้ของหายากนะคะ ยิ่งกว่าขุดทองอีกนะจะบอกให้ อ่ะมา วันนี้เรามี สาม ตัวทีเด็ดนะคะ จัดมาให้ลูกค้าสาย bait ตีเหยื่อปลอมโดยเฉพาะ เดี๋ยวเราไล่ดูไปทีละคลิปนะคะ เดี๋ยวหนูถ่ายแยกให้เลย แต่ว่ารีบนะคะ เพราะว่าได้มาแค่อย่างละสิบคันอย่างเงี้ยอย่างโหดนะคะอ้าวตัวแรกนะคะ เรามาจัดกับคันไบสัน เอส ทู นะคะ ตัวนี้เป็น เอส ทู นะคะ เป็น bait หกฟุตหก สองท่อนเวท UL นะคะ ข้อดีของเขาคือมันเป็นคัน bait อ่าแล้วข้อสองคือมันเป็นคันสองท่อน และข้อสามคือมันเป็นเวท UL คือเวทสามขีดแปดซึ่งเป็นเวทที่หายากมากนะคะ ส่วนใหญ่อ่ะหนูบอกเลยว่าเขาไม่ค่อยทำ bait กัน ส่วนใหญ่ค่ายอื่นอ่ะเขาจะทำแต่ spinning นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยตอบโจทย์ลูกค้าที่มองหาคันแบบอเนกประสงค์เล็กๆ เอาไปตกแบบฮาจงฮาจีแต่อยากใช้ bait นะคะ ตกปลาเกตแต่อยากใช้ bait นะคะ ตีปลาช่อนเท็กซัสแต่อยากใช้ bait อ่า ก็จะหาคันในราคาแบบต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทได้ยากนะคะ ร้านหทัยเรานะคะ ไม่ยอมนะคะ คันปลายนี่โคนเล็กกว่าไม้จิ้มฟันนะคะ จัดมาให้นะคะ กับคันไบสัน เอส ทู นะคะ bait หกฟุตหกสองท่อนนะคะ นี่ทั้งสองคันเลย อันนี้ bait ทั้งคู่นะคะ เคยมีคลิปงัดอยู่แล้วนะ ตัวเนี้ยดูเล็กมาก หนูจับปลายให้ดูนะ ปกติไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะคะ มีคลิปงัดอยู่แล้วนะคะ ไปดูคลิปเก่าได้เลยนะคะ ราคาโปรเดิมนะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บวก อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อย บาทต่อครั้งนะคะ ไม่ว่าคุณจะสั่งกี่คันนะคะ จะสั่งมาพี่ผมเอาคันไบสัน เอส ทู นะคะ bait สองท่อนเวทสามขีดแปดเนี่ย เอาสามคัน เอาสองคันก็เพิ่ม อี เอ็ม เอส อีกหนึ่งร้อย บาท คันละเจ็ดร้อยเก้าสิบ เพิ่ม อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อย บาทนะคะ เวทสายที่เหมาะสมก็คือสาย พี อี หรือสาย N นะคะ สามถึงแปด ปอนด์เล็กมากนะคะ เล็กมาก ความยาวเดียวนะคะหกฟุตหกอ่า แล้วข้อสำคัญคือมันเป็นสองท่อนพกง่าย แล้วข้ออีกข้อสำคัญคือราคามันประหยัดนะคะ แค่เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทคุณก็ได้ของดี คันกาไฟแท้ๆนะคะ receipt แต่งอย่างหล่อนะคะ receipt แต่งอย่างหล่อนะคะ แหวนแต่งอย่างหล่อนะคะ ไกด์ซิกนะคะ รองรับสาย N แล้วก็สาย พี อี เพียวๆ สวยๆ อย่างนี้ไปเลยนะคะ ด่วนนะคะ มีแค่สิบห้าคันไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบคันเอาง่ายๆนะคะ จัดด่วนนะคะ วันนี้ที่ร้าน hathaifishing Sukhumvit แปดสิบห้า นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ